สวัสดีคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ ผมสตรีมเมอร์ประจำช่อง pca สองสองหนึ่ง เองครับผม ก็อันดับแรกสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ สองพันยี่สิบห้า นะฮะ สองพันยี่สิบห้า แล้วว่ะ แก่แล้วว่ะ ไม่ไหวว่ะ แก่เกินนะครับ ก็ในปีที่ผ่านมานะครับ ก็มีอะไรเกิดขึ้นต่างๆ นานาหลายอย่างมากมายนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสี่ เนาะ สองพันยี่สิบสี่ เป็นปีที่สองนะครับ ที่ผมได้อ่าอัปโหลดคอนเทนต์ใน YouTube แล้วกันนะ ก็จริงๆก็คืออัปเดตชีวิตกูเรียวๆเนี่ยแหละ ผ่านการสตรีมนะครับ แล้วก็มีคอนเทนต์ต่างๆ นานานะครับ มีมาโซที่เริ่มในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่เริ่มปีกับปลายปีต่างกันขนาดนั้นไหม กูก็ไม่รู้นะครับ เพราะอยู่แพทอยู่แพทมาหกเดือนแล้ว เจ็ดแปด เดือนมั้งถ้าจำไม่ผิดนะฮะ แล้วก็ มี คอนเทนต์ใหม่ มีซีรีส์ใหม่ Pseudo Banlist ที่คิดได้ มี ทำ React Do Live ที่ทำมาตลอด มี Tier List ที่อาจจะทำไปนานมากแล้ว แล้วก็ทายการตลาดต่างๆนานานะครับ ที่เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับ Master Duel มาโดยตลอดนะฮะ ก็ภายในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็อยากจะทำคอนเทนต์ Master Duel ต่อไป แล้วก็ทำคอนเทนต์ให้หลากหลายขึ้นด้วยนะครับผม นอกจาก Master Duel นะครับ เพราะกูขี้เกียจเล่น Master Duel แล้วนะครับ เล่นตอนที่อยากเล่นดีกว่านะครับ ก็มีตอนนี้มีไพ่นกกระจอกใช่ไหม มี ที ซี จี Pocket นะครับ ที่นานๆมาทีนะ แล้วก็ เกมอื่นๆนะครับ ที่ทุกท่านก็คอยติดตามชมกันมาเรื่อยๆ แล้วก็คอยสนับสนุนกันมาโดยตลอด ขอบพระคุณมากนะครับผม สองพันยี่สิบสี่ ก็เป็นปีแรกที่เราได้เริ่มสตรีมผ่านทาง YouTube นะครับ เพราะว่ากูสตรีมใน Twitch มาตั้งตั้งนานแล้วนะฮะ ประมาณ สาม ปีแล้ว แล้วก็ เพิ่งจะเริ่มมาสตรีมใน YouTube เมื่อประมาณครึ่งปีหลังของช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ นี่เองนะครับ ก็บอกว่ามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ตอนแรกนึกว่าแบบเราสตรีมใน YouTube มันจะยุ่งยาก มันไม่ยุ่งยากอะไรเลยนะฮะ แค่อ่ามันจะต้องดีลเรื่องหลายอย่างนิดหน่อยนะครับผม แต่ก็ไปได้ด้วยดีแล้วกันนะ ก็ถือว่าเราได้ผู้ชมเยอะ เราได้ผู้ชมใหม่ๆเข้ามาเยอะนะครับ ก็ขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับผม แล้วก็ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็มีอีกเป้าหมายหนึ่งที่เราทำได้สำเร็จนะครับ ก็คือเราได้ถึง หนึ่งพัน ซับใน YouTube นะครับ หนึ่งพัน ซับ หนึ่งพัน คน มี หนึ่งพัน คนติดตามช่องโง่ๆของกู กูต้องภูมิใจในตัวเองบ้างแหละนะครับ ซึ่งภูมิใจจริงๆนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่กดอ่า Subscribe พิมพ์คอมเมนต์ กดไลค์คลิป ทำทุกอย่าง กดแชร์ ดูคอมเมนต์ พูดไปเรื่อยนะฮะ ขอบคุณที่คอยติดตามช่องที่พูดไปเรื่อยนะครับ ก็และทุกท่านน่าจะทราบกัน หลายท่านอาจจะทราบนะครับว่า หนึ่งพัน ซับเนี่ย คือคือกูสามารถได้รายได้จาก YouTube แล้วนะฮะ คือกูสามารถได้เงินจากตรงนี้แล้ว กูไม่ใช่ทำคลิปการกุศลอีกต่อไปนะครับ แต่ว่า มึงก็ต้องจ่ายตังค์ให้กูด้วยนะ <laughs> ก็ถ้าชอบนะครับ กดไลค์ กด Subscribe เอ่อ ช่องคลิปใน YouTube อาจจะมีแอดบ้างนะฮะ แต่กูพยายามจะทำให้แอดเนี่ยมันน้อยที่สุดแล้ว แล้วก็ไม่ขัดขวางการชมของพวกมึงมากจนเกินไปนะ กูพยายามที่สุดแล้วนะครับผม แล้วก็ช่องนี้ส่ง Super Chat ได้นะ เผื่อใครไม่รู้ เพราะมันไม่เคยมีการส่ง Super Chat มาเลยนะครับ ส่งเหอะไอ้เหี้ย ถ้ามึงส่ง Super Chat ได้ดีใจมากกูจะดีใจมากเลยครับก็แต่ว่าไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ได้ก็ดีถ้าได้จะดีมากถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรนะฮะเราไม่เราไม่ได้จะรีดไถเงินจากคุณนะครับผมก็ นั่นแหละคอยสนับสนุนช่องนี้ต่อไปนะครับทั้งในปี สองพันยี่สิบห้า ที่จะถัดไปแล้วก็ในปีต่อๆไปด้วยนะครับในอนาคตนะฮะกูอาจจะ stream ถึงปี สองพันหนึ่งร้อย ก็ได้นะครับถ้ากูไม่ตายก่อนนะครับผม ครับก็เป็นข้อความเล็กๆน้อยๆแล้วกันจากสตรีมเมอร์ที่จะก้าวเข้าสู่การเติบโตที่ยิ่งใหญ่มากขึ้นไอ้เหี้ยพูดสเปอร์เจอร์กูก็เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับผม แล้วก็สุดท้ายนะฮะก็หลายคนนะครับอาจจะเกือบทุกคนนะฮะก็ สงสัยนะครับว่าไอ้เหี้ยมึง stream มาเป็นชาติแล้วมึงทำคลิปมาเป็นปีแล้ว มึงมึงจะไม่บอกชื่อตัวเองซะหน่อยเหรอสิ่งที่ทุกท่านอยากรู้ไม่รู้ใครอยากรู้นะครับเออก็มีหลายคนแหละอยากรู้นะฮะก็อ่ะ ก็ได้ครับ เนื่องในวาระดีถีขึ้นปีใหม่ครับผมก็จะ แนะนำตัวเองอย่างเป็นทางการนะครับผมก็ สวัสดีครับผมชื่อ